สวัสดีครับแฟนคลับเสี่ยวปุ๊กท่านนะครับ วันนี้ชวนท่านฟัง ประโยชน์ของบันทึกการเทรดนะฮะ มีนักเทรดท่านหนึ่งนะฮะบอกว่า บันทึกการเทรดนั้น ก็เหมือนการทำสมาธิ มันสามารถสร้างความสงบแล้วก็สะท้อนตนได้ครับเนี่ยฮะ ไอเดียมาจากคุณ เอนริเก้นะฮะเอนริเก้เอ็มซิโมนะฮะถ้าอ่านไม่ผิดนะ ก็บอกว่าการบันทึกหลังจากการเทรดนั้น ก็เหมือนกับการ meditation ครับนะฮะ เหมือนการทำสมาธิเลยครับ มันสร้างความสงบ แล้วก็ สะท้อนตัวเองครับ เขาเองก็เพิ่งจบบันทึกการเทรดไป แล้วก็ มันทำให้เขา เข้าไปสู่ภายในตัวเองครับ รู้จักตัวเองมากขึ้นครับนี่ครับนี่เป็นสิ่งที่ผมว่า ประเด็นเนี้ย จะว่าไปแล้วนะฮะขอขิงหน่อยและขอเชื่อมโยงหน่อยครับกับ อีบุ๊กเล่มใหม่ของผมนะฮะชื่อว่า สโตอิกศาสตร์นะครับ เล่มเนี้ย เป็นการ พูดถึงฮะ พูดถึง ปรัชญาสโตอิกครับที่ เป็นปรัชญากรีกโบราณครับ ซึ่งมันมี mindset ที่ เหมาะสมมากครับ ออกแบบมาสำหรับนักเทรดเลย เพราะว่ามันจะทำให้คุณ เก็บเกี่ยวกำไร เย็นใจ ในเกมที่ไม่แน่นอนนะครับ มีประเด็นหนึ่งครับที่สโตอิกเขาทำกันแล้วก็เป็นสิ่งที่ดีมากครับ ซึ่งนักเทรดก็ทำเช่นกันคือ บันทึกการเทรดครับนะฮะ ผมได้เอาประเด็นนี้ไปลงในอีบุ๊กเล่มนี้ครับเกี่ยวกับการตรวจสอบตัวเองครับนะฮะ โดยยกเอาฮะ กิจวัตรของยอดนักปราชญ์สโตอิกท่านหนึ่งครับ ท่านจะบอกว่า เขาจะขึ้นศาลตรวจสอบตัวเองก่อนนอนทุกคืนครับ ผมตั้งชื่อว่าบทว่ารีวิวตนเองก่อนนอนทุกคืนครับ การเทรดเช่นกันครับ บันทึกการเทรดนั้น ก็เป็นเหมือนกับ การขึ้นศาลตรวจสอบตัวเองนะฮะ เป็นสิ่งที่ยอดนักเทรดมืออาชีพเขาทำกันเป็นกิจวัตรฮะ คุณเอนริเก้ก็ใช่ครับ ทุกคนฮะ Market Wizard Momentum Master ก็ทำกันฮะ ดังนั้นบันทึกการเทรดนั้น เป็นสิ่งที่ เป็นนิสัยฮะ ของคนที่สำเร็จครับ ถ้าคุณอยากจะประสบความสำเร็จแบบเดียวกับ เซียนหุ้นหรือมือโปร คุณจำเป็นต้องสร้างนิสัย แบบเดียวกันนี้ขึ้นมาให้ได้ครับ ข้อดีนะครับของการบันทึกการเทรดนั้นคือนิสัยที่ มือโปรเขาทำเซียนนักเทรดเขาทำนั้นไม่ใช่สิ่งที่ ไร้ประโยชน์นะครับ แต่ มันจะส่งเสริมให้เขานั้น มีประสิทธิภาพทางการเทรดเพิ่มขึ้นครับ บันทึกการเทรดเช่นกันครับ มันคือพื้นที่ครับของการสะท้อนตัวเองครับ เป็นการสะท้อนสิ่งที่เกิดขึ้นในระหว่างการเทรดครับ ซื้อเพราะว่าอะไร อารมณ์เป็นยังไงตอนนั้นฮะ รีวิวทีหลังจะเห็น ว่าตอนนั้น คุณเข้าเทรดในแบบไหน การถอยหลังมาจากความตื่นเต้นและแรงกดดันของตลาดนั้นทำให้เราเข้าใจถึงการตัดสินใจและพฤติกรรมของตนเองระหว่างการเทรดฮะ บันทึกการเทรดนั้น ช่วยเรามองเห็นข้อดีข้อเสียครับ แล้วก็ปัจจัย ที่ทำให้เรานั้นตัดสินใจอย่างใดอย่างหนึ่ง ซึ่งเป็นข้อมูลครับ ให้เราไปพัฒนาตัวเองครับ และปรับปรุงวิธีการเทรดในอนาคตได้ครับ นี่ครับ บันทึกการเทรดคือการสะท้อนตัวเองครับ เป็นการสร้างพื้นที่นะครับ ให้เรามีความสงบในใจครับ นี่เห็นไหมครับว่านี่แหละ คีย์สำคัญการเทรดนะคือ เก็บเกี่ยวกำไรเย็นใจในเกมที่ไม่แน่นอน ถ้าเรามีพื้นที่สงบในใจนะ ที่เราสามารถมองเห็นสิ่งต่างชัดเจนขึ้น เมื่ออยู่ท่ามกลาง ความวุ่นวายตลาดครับ ถ้าเราสามารถเย็นใจ ในเกมที่ไม่แน่นอนนะ ผมว่าผลงานคุณ ดีขึ้นแน่นอนครับ ซึ่งมันสามารถทำได้ คุณสามารถทำได้ด้วยการบันทึกการเทรดครับ เมื่อคุณบันทึก การเทรด ไม่ว่าจะเป็นระหว่างการเทรดและหลังการเทรดนะครับ คุณจะสามารถสำรวจความคิด และความรู้สึกที่ลึกลงไปครับ ทำให้คุณเข้าใจตัวเองและพฤติกรรมตัวเองมากขึ้นครับเนี่ย การเทรดนะครับ ผมจะบอกเลยนะ มันจะมีอยู่สามส่วนด้วยกันนะฮะ ตัวคุณฮะ ตลาดแล้วก็ strategy ครับ กลยุทธ์ ผู้คนส่วนใหญ่ครับ ศึกษา strategy ครับ เพื่อที่จะเอาชนะตลาดครับ เขาเขาศึกษานี่ใช่ไหม หน้าตลาด แต่จริงๆไม่ใช่นะครับ ไม่ใช่เลย วิธีการที่สุดคืออะไรครับ เราเองครับ ต้องรับ feedback จากตลาดครับ แล้วก็ไปใช้ strategy ครับ แบบนี้ต่างหากครับเนี่ย ตลาดส่ง feedback ให้เราครับ ให้ strategy ครับ เราเองนั้นต้อง ทำการวางกลยุทธ์ แล้วก็บริหารจัดการอย่างใจเย็นครับ ตัวคุณกันเลยครับ คือ trading psychology ซึ่ง Stoic คือ แก่นความรู้ครับ คือภูมิความรู้ที่ เป็นเรื่องของ trading psychology เลยครับ เป็นเรื่องความเชื่อความคาดหวังสภาพจิตใจแล้วก็ mindset วินัยครับสโตอิกมีหมดเลยฮะถ้าคุณศึกษาสโตอิกนะ ผมมั่นใจว่า คุณจะเก็บเกี่ยวกำไร เย็นใจ ในเกมที่ไม่แน่นอนได้แน่นอนฮะนี่ฮะ ดังนั้นอย่าครับ อย่าหลงลืมครับ อย่าละเลยครับ ตัวคุณนะเพราะว่าตัวคุณนั้นคือปัจจัยสำคัญนะครับสำหรับ ความสำเร็จในการเทรดนะฮะ ต่อมาครับ บันทึกการเทรดนั้น ทำไมคุณ เอนริเก้จึงบอกว่าเป็นการทำสมาธิเพราะว่าอะไรครับเพราะว่า มันทำให้เรานั้นฝึกฝนฮะ การปล่อยวางครับจากอารมณ์ที่เกิดขึ้นระหว่างเทรดครับเช่น ความโลภความกลัวความกังวลครับ เมื่อเราจะบันทึก มันไม่ใช่เพียงแค่การเขียนนะครับแต่เป็นการ ดึง ความทรงจำครับ เป็นการบันทึกถึง สภาวะอารมณ์ครับความคิดและการตอบสนองต่อเหตุการณ์นะครับ พวกเนี้ย จะเป็นข้อมูลครับสำหรับการพัฒนาจิตใจให้เรารับมือความผันตลาดได้ดีขึ้นนะครับ ถ้าเรา ทำสมาธิ โดยการบันทึกนะฮะ จะทำให้เราสงบครับ จดจ่อปัจจุบันครับซึ่งสำคัญมากครับสำหรับ เกมการเงินเกมการเทรดนะครับ การบันทึกนั้นทำให้เรามีสติครับแล้วก็สามารถพิจารณาทุกอย่างครับ อย่างมีเหตุผลนะครับแล้วก็ไม่ถูกครอบงำด้วยอารมณ์ครับ การสะท้อน ตัวเองผ่านการบันทึกนั้นนะ ช่วยเราปลดปล่อยครับความเครียดและความ กังวลจากการเทรดได้ครับแล้วก็ทำให้เรานั้น มองตลาดตัดสินใจซื้อขายอย่างมี สติและปัญญาครับนี่ฮะ มีคนจำนวนมากครับเป็นนักทุนนะ ชอบครับคิดว่าการไปนั่งสมาธิการเข้าวัดเข้าวาเนี่ยนะ ทำให้เขาจิตใจสงบขึ้น เป็นไปได้นะครับมันก็อาจจะเป็นไปได้ก็ได้แต่ว่าสำหรับผมนั้นผมไม่ค่อยสนใจเพราะว่าอะไรครับเพราะว่าจริงๆนะ สิ่งที่เราทำให้สิ่งที่ทำให้เราสงบนั้นมาจากตัวเราเองครับ สิ่งที่ทำให้เราสงบนั้นมาจากตัวเราเองครับมาจาก perception มาจากนิสัยครับ มาจากกระบวนการครับ ถ้าคุณมีนิสัยแย่ครับสมมติว่าคุณเป็นคนเทรดตามอารมณ์ ดั้งเดิมนิสัยแย่คุณไปนั่งสมาธิในวัดอ่ะ คุณอาจจะสงบนะครับแต่ถ้าคุณกลับมาครับแล้วคุณยังคงสร้างนิสัยเดิม หุนหันพลันแล่นเอาแต่ใจนะ นั่งสมาธิ สองสาม วันวิปัสสนา สองสาม วันก็ช่วยอะไรไม่ได้นะผมบอกเลยนะช่วยไม่ได้จริง มันเป็นคนละส่วนกันนึกภาพไหม เหมือนคุณเป็นคนเครียดครับ คุณเป็นคนเครียดแล้วคุณไปกินเหล้าครับ กินเหล้าลืมไหมลืมไปตอนกินเหล้าครับแต่พอกลับมาก็ยังเหมือนเดิมครับคล้ายกันการนั่งสมาธิการวิปัสสนาก็เหมือนกันฮะ อย่าเข้าใจผิดนะครับว่าการวิปัสสนาจะทำให้คุณเป็นคนดีขึ้นนะไม่ใช่นะครับ มันเป็นเพียงแค่การ escape ครับการหนี จากสิ่งที่คุณเป็นชั่วคราวครับ ถ้าอยากแก้ไขนะครับ บันทึกการเทรดครับบันทึกตัวเองครับนะนี่คือสิ่งที่สโตอิกเขาสอนและแนะนำครับและมัน work นะฮะสโตอิกนั้น เป็นสิ่งที่ เป็นแนวคิดนะฮะเป็นวิธีการที่นัก จิตวิทยานะครับ จิตแพทย์นะครับเอาไปใช้งานนะครับ ในการ สลายครับ สลายเรียกว่าเป็นอารมณ์ความรู้สึกความเชื่อเชิงลบนะเขาเรียกว่า อะไรนะ ซี บี ที ครับ ซี บี ที ตรงนี้ต่างหากครับที่คุณควร work นะบอกเลยนะ ถ้าคุณ work บันทึกการเทรดบันทึกตัวเองนะผมว่า อีกไม่นานครับคุณจะมองว่าการไปวิปัสสนานั้น เป็นเรื่องไร้สาระเลยครับผมบอกคุณเลยนะลองทำดูนะครับแล้วคุณจะไม่ต้อง พึ่งพา สิ่งที่อยู่นอกเหนือจากตัวคุณนะ มันมีคำพูดแรงๆนะครับของ นักปราชญ์นะฮะหรือว่าคุรุกูรูเนี่ยของทางอินเดียนะเขาจะบอกเลยว่า ศาสนา เขาไม่ต่างจากยาเสพติดนะ มันไม่ได้แก้ปัญหาอะไรให้คุณนะ แต่เป็นแค่การ escape ผมเห็นด้วยนะเพราะว่าความจริงอะ คนเราอะถ้าจะแก้นะต้องกลับมาแก้ที่ต้นตอครับ ไม่ใช่แก้ที่ปลายครับ ถ้าคุณไม่แก้ตัวเองนะแล้วคุณไปพึ่งพาอะไรบางอย่างให้คุณสงบใจชั่วคราวนะมันก็ไม่ต่างกันกับการ กับการกินเหล้ากับการสูบบุหรี่การเข้าไปดูหนังฟังเพลงครับมันก็ escape ชั่วคราวครับกลับมาก็เหมือนเดิมนะดังนั้นเนี่ยอยากตั้งคำถามแรงๆให้คุณไปคิดต่อนะครับ ต่อมาครับประเด็นต่อมานะ การเรียนรู้และการพัฒนาจากการบันทึกครับ การบันทึกนั้นจะทำให้เรานั้น เข้าใจตัวเองครับ วิเคราะห์ตัวเองได้ครับในระยะยาวนะโดยการมองย้อนกลับนะถ้าคุณบันทึกตลอดเวลานะแล้วก็อ่านย้อนกลับไปเห็นว่าเออเรามี ปัญหาอะไรบ้างครับ แก้ได้ โดยเฉพาะเราเจอความผิดพลาดซ้ำๆอ่ะที่ทำให้คุณขาดทุนซ้ำซากนะถ้าคุณเจอแล้วคุณแก้ได้นะ เหมือนคุณปลดพันธนาการเลยนะ นักเทรดที่สำเร็จครับ เขาพัฒนาตัวเอง ด้วยแบบนี้ฮะ เขาบันทึก เขาเรียนรู้ เขาแก้ไขและพัฒนาครับนะฮะ การเข้าถึงภายในตัวเอง รู้ว่าตรงไหนที่มันเป็นบั๊กตรงไหนที่มันเป็นจุดยุ่งเหยิงและแก้ไขมัน นี่คือสิ่งที่เรียกว่าปัญญานะฮะ ดังนั้นบันทึกการเทรดนั้น ไม่ใช่เพียงแค่การบันทึกตัวเลขครับ แต่ว่าเป็นการฝึกสติครับ สะท้อนตัวเองครับ คล้ายการทำสมาธิครับ จดบันทึกช่วยคุณสามารถสำรวจอารมณ์ความคิด และก็การตัดสินใจระหว่างเทรดได้ดีขึ้นนะลองเอาไปคิดต่อแล้วก็ลองไปทำดูนะครับ ผมทำแล้ว work นะฮะ เพราะว่าอะไรครับทำให้ผมเห็นตัวเองครับ โอ้จริงๆเราเทรดเพราะอะไรเนี่ย เรา FOMO หรือไม่แล้วเรายังไงจำกัดความเสี่ยงดีไหม take profit ยังไง เห็นตัวเลขครับ ที่สำคัญคือ ทุกครั้งที่เราได้บันทึก ใจเย็นลงจริงครับทำให้เราไม่ FOMO ครับ ไม่รีบร้อนที่จะกระโจนเข้าการเทรดครั้งต่อไป เพราะว่าเรารู้แล้วว่าเออทุกครั้งที่เราทำน่ะ เราจะบันทึก แค่รู้ว่ามีการจับตามองอยู่ตลอดเวลา คุณจะระวังมากขึ้นครับ มีสติมากขึ้นครับนี่เป็นไอเดียที่ผมอยากจะมาแชร์ให้คุณฟังกันนะครับ อ่ะ เล่มนี้นะครับ สโตอิกศาสตร์นะครับ ก็มีโปรโมชั่นนะครับ สิบสามถึงสิบหก กันยานะครับ ลด ยี่สิบเปอร์เซ็นต์จากปกครับ ซื้ออ่านได้นะครับ ผมรับรองว่าเล่มนี้จะเปิดโลกให้คุณฮะ เพราะเป็นการเขียนที่เอาแนวคิดของปรัชนักปรัชญาต้นแบบสโตอิกครับ เอามาเทียบกันกับคำความพูดความคิดของยอดนักเทรดที่มีความสอดคล้องกันครับ แล้วคุณจะรู้ว่าความจริงแล้ว นักเทรดที่สำเร็จนั้นล้วนแต่มี mindset Stoic กันทั้งสิ้นนะครับเท่านี้นะครับ เจอกันคลิปหน้า สวัสดีครับ